ารถรับโหลดได้ที่ สามสิบสอง กิโลวัตต์ มันถึงจะไม่มีปัญหาเรื่องสายพานขาด เรื่องโซ่ขาด เรื่อง coupling พัง เรื่องเกียร์พัง นะครับ หลักการคืออย่างนี้ นะครับ แต่นี้ประเด็นก็คือว่าเราต้องไปหาให้เจอว่าเฮ้ย ไออุปกรณ์ส่งถ่ายกำลังตัวนั้นนะในแอปพลิเคชันเนี้ยเขาแนะนำให้ใช้ Service Factor เท่าไหร่ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู นะครับ ทีนี้พอเป็นสายพานอย่างเงี้ยครับ เวลาเราได้ สามสิบสอง กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ สมมติเราต้องการใช้ ห้า เส้น เราก็แค่เอา ห้า หารเข้าไปครับ ก็เท่าว่าเราต้องหาสายพานขนาดหน้าตัดหรือขนาดมูเล่ที่มันสามารถรับโหลดได้ที่ หกจุดสี่ กิโลวัตต์ต่อหนึ่งเส้น นั่นคือสาเหตุที่ว่าเฮ้ย ทำไมสายพานถึงต้องมีหลายขนาดหน้าตัด มี A B C S P A S P B S P C ทำไมถึงต้องใส่ สาม เส้น สี่ เส้น ห้า เส้น พอนึกภาพออกไหมครับ สาเหตุเกิดจากอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าพี่เดินเข้าไปในไลน์การผลิตแล้วปึ๊บ เฮ้ย อันนี้มอเตอร์ ยี่สิบ กิโลวัตต์ อันนี้ก็ ยี่สิบ กิโลวัตต์ อันนี้แม่งใส่ สาม เส้น อันนี้ใส่ สี่ เส้น หรือไอ้เครื่องนี้ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ใส่ สี่ เส้นเท่ากัน แต่ ยี่สิบ กิโลวัตต์ ผิดปกติไหม มันมีนะครับในไลน์ผลิตพี่อะลองไปเดินดู ว่าเฮ้ยมอเตอร์ทำไมเครื่องนี้เครื่องใหญ่ มอเตอร์ใหญ่กว่า กับอีกเครื่องหนึ่งแต่สายพานเสือกใส่น้อยกว่า ทั้งๆที่เป็นร่อง B เหมือนกันอะไรเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตรงนี้มันถึงได้ขาดบ่อยอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้คือจุดสังเกตง่ายๆจุดแรกเลยนะครับ